โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม
เป็นอะไรกัน
ก็ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย สอนก็ไม่ได้สอน เครียดจะตาย เด็กบ่นไหม
บ่นสิครับ
บ่นว่า
บ่นว่าไม่ได้เรียนกับครูคิดถึงครู
โอ้โหน่าปลื้มบาดใจแล้วยิ่งเมื่อเช้ารถก็เสียด้วย
อ้าวรถเป็นอะไรอีก
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบคาย
ไดไม่จ่ายไฟชาร์จไม่เข้าสตาร์ทพัง
เอาไปปลูกสาระแหน่ไป
เนี่ยเราทำยังไงดีหายเครียดนะ
เราไปออกกำลังกายกันดีกว่า
อ่ะลองดูไป
เรามาพบกันในวิชาพลศึกษาในวันนี้นะคะเป็น ครั้งแรกของวิชานี้นะลูกนะ วันนี้ในวิชาของเราจะกล่าวถึงการเคลื่อนที่ การเคลื่อนหรือการเคลื่อนไหว ในการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนที่จะมีอยู่สองแบบนะคะหนึ่งจะเป็นการเคลื่อนแบบอยู่กับที่ โดยจะให้ครูปุ้ยเป็น ตัวอย่างในการทำให้ดูนะคะการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนที่แบบอยู่กับที่หนึ่ง
เสียงจะได้เข้า
การนั่ง การนั่ง การยืน การก้ม การเงย การเอียงซ้าย เอียงขวา เอียงซ้าย อีกครั้งหนึ่งนะคะ การเคลื่อนที่แบบอยู่กับที่ หนึ่งการยืน สองการนั่ง สาม การก้ม สี่ การเงย ห้า การเอียงซ้าย หกเอียงขวา อันนี้นะคะเป็นการเคลื่อนที่แบบอยู่กับที่ ส่วนแบบที่สองเป็นการเคลื่อนที่แบบเคลื่อนที่ ได้แก่ การเดิน การเดินนะครับ การต่อไปเป็นการวิ่ง การวิ่งจะเป็นแบบวิ่งเร็วๆหรือวิ่งช้าๆก็ได้ ถือว่าเป็นการวิ่ง ต่อไปการกระโดด อาจจะเป็นกระโดดอยู่กับที่ หรือกระโดดเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หรือถอยหลัง
หักข้าง
ต่อไป
หักข้างหักข้างกระโดดถอยหลัง
เป็น
กระโดดข้างหน้า
การ กระโดดไปด้านหน้า อันนี้เป็นการกระโดดถอยหลังนะครับ ต่อไปเป็นการกลิ้ง การกลิ้ง การกลิ้ง
กลิ้ง
กลิ้ง กลิ้ง
กลิ้ง กระลุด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 
พอ
ทบทวนใหม่ตั้งแต่ท่าแรก
ตัดจากไหน
อ่ะ
อ่านมามิก ตัดก่อนตัดก่อน
ทบทวนการเคลื่อนที่นะคะ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ 1. การเดิน 2. การวิ่ง 3. การกระโดด 4. การกลิ้ง
ชอบท่านี้ เป็นการเคลื่อนไหวแบบอิสระค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ออกกำลังกายกันด้วยนะลูก
แป๊บเดียวคุณเหนื่อยเลย โอ้ยเหนื่อย
เป็นไง หายเครียดหรือยัง หายเครียดหรือยัง
หายแล้ว
โอเค
พบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะ
พบกันใหม่คราวหน้านะลูกนะ สบายดี
ไม่เอา พอแล้ว
ไม่เอา
แล้วก็
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ